I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Ahtee PaPaNG นะครับสำหรับในวันนี้นะผมก็อยากจะแนะนำนะแล้วก็เชิญชวนทุกๆคนนะไปงานเกมครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีนั่นเองครับผมนี่เลยครับงาน Thailand Game Show Big Festival 2016 สำหรับงานนี้ก็จะจัดในวันที่ 9 10 11 นะครับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ธันวาคม 2016 นี้นั่นเองสำหรับงานนี้ก็จะจัดที่ Royal Paragon Hall ชั้น 5 นะครับสยามพารากอนนั่นเองครับผมตั้งแต่เวลา 10 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มนะครับค่าเข้างานก็ 60 บาทนั่นเองครับผมสำหรับใครที่เป็นเกมเมอร์นะครับหรือว่าเป็นคนที่ชื่นชอบการเล่นเกมนะครับก็ไม่ควรพลาดงานนี้อย่างเด็ดขาดครับผมสำหรับในงาน Thailand Game Show ในปีที่แล้วนะครับเขาก็จัดประมาณ 3 วันเหมือนกันครับผมและผมก็ได้เข้าร่วมประมาณ 2 วันนะครับและนี่ก็คือของรางวัลที่ผมได้มาครับผมนี่เลยครับ <laughs> เยอะแยะมากมายครับผมโอ้โหรับรองว่าไปงานนี้ต้องได้อะไรติดไม้ติดมือกลับมาแน่นอนครับผมและสำหรับปีนี้นะครับใครที่ได้เข้าร่วมงานครบ 3 วันนะครับมีสิทธิ์ลุ้นรับนี่เลยครับผม PlayStation VR นะครับโอ้โหมูลค่ากว่า 16,990 บาทเลยนั่นเองครับผมส่วนกติกาก็ตามนี้เลยนั่นเองครับผมก็มาอ่านกันได้นะครับสำหรับงานนี้นะผมก็คิดว่าจะไปทั้งหมด 3 วันเลยนั่นเองครับผมแต่ว่ายังไม่ชัวร์นะแต่ที่ชัวร์ๆนะผมก็จะไปในวันอาทิตย์ที่ 11 นี้แน่นอนครับผมสำหรับในวันอาทิตย์ที่ 11 นะครับก็จะมีอีกกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับนี่เลยครับผม Meet and Greet with Caster นะครับจัดโดย Logitech นั่นเองครับผมสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะจัดในวันอาทิตย์ที่ 11 นะครับเวลา 10 โมงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงนั่นเองครับผมงานนี้ก็จะเป็นการรวมเหล่า caster คนดังนะไม่ว่าจะเป็นพี่แป้งซีบิงนะครับหรือว่าพี่มาเซอร์เกมเมอร์นะครับพี่กิมปุรินะครับหรือว่าพี่แบงค์กาโมนะครับหรือว่าพี่กิตอีวาเกมเมอร์นะครับก็เรียกได้ว่าหลายคนกันเลยทีเดียวนะครับก็ยังมีอีกหลายคนนะครับไม่ใช่เฉพาะที่ขึ้นให้เห็นตรงนี้นั่นเองครับผมสำหรับใครที่มางานนะครับก็สามารถเข้ามาแวะทักทายกันได้นะครับเจอกันวันไหนก็เข้ามาได้เลยครับผมนี่เลยครับโปรโมทเสื้อสักหน่อยนี่เลยเพิ่งไปทำมาครับโอ้โหน่ารักจริงสำหรับในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมมาเจอกันที่งานนะครับสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ